สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ชาวราศีกันย์ถือได้ว่าเป็นราศีที่หกของปีโหราศาสตร์ และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีนี้ก็คือหญิงพรหมจรรย์ ชาวราศีกันย์เป็นคนที่เฉลียวฉลาด เป็นคนอดทนและอ่อนน้อมถ่อมตน ความที่ดาวพุธเป็นดาวประจำราศี ดังนั้นคนที่เกิดในราศีนี้จึงเป็นคนที่คิดเร็ว ช่างสังเกตและช่างวิเคราะห์ ชาวราศีกันย์มักให้ความสนใจกับรายละเอียดที่เล็กน้อยที่สุด และความเป็นคนมีเซนส์ของชาวราศีกันย์ทำให้พวกเขาเป็นราศีที่มีความระมัดระวังมากที่สุดราศีหนึ่ง วิธีการใช้ชีวิตของพวกเขานั้นทำให้มั่นใจได้เลยว่าไม่มีทางที่จะพลาดโอกาส ชาวราศีกันย์มักอ่อนโยน แต่ก็มีความระมัดระวังสูงอีกด้วยนะครับ
สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่าน สวัสดีชาวราศีกันย์นะครับ ในคลิปนี้จะเป็นคำทำนายดวงชะตาในช่วงนี้นะครับ ไปจนถึงสิ้นปีของชาวราศีกัน เรามาดูกันว่าพวกท่านจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ชาวราศีกันย์ทั้งหลายตามหัวข้อเลยนะครับ เตรียมรับข่าวดี ดวงจะดีขึ้นด้านไหนบ้างหลังสิ้นเดือนนี้ไปนะครับ ก่อนจะเข้าไปรับฟังเนื้อหาอาจารย์ก็ต้องขอเกริ่นไว้เหมือนเช่นทุกคลิปนะครับว่าคำทำนายนี้เป็นเพียงภาพรวมนะครับไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง ดังนั้นแล้วก็อาจจะมีตรงกับบางท่านและก็ไม่ตรงกับบางท่านนะครับขอให้กัลยาณมิตรที่เข้ามารับฟังเก็บแต่สิ่งที่ดีกลับไปนะครับชาวราศีกันย์ให้เตรียมรับข่าวดีได้เลยนะครับเพราะหลังจากนี้ไปดวงชะตาของชาวราศีกันย์จะเริ่มมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาเขาเรียกว่ามีแต่เรื่องดีๆเข้ามาเยือนโดยเฉพาะในเรื่องของการงานชาวราศีกันย์นะครับหลังจากสิ้นเดือนนี้ไปการงานที่เคยติดขัดที่เคยมีปัญหาจะราบรื่นมากขึ้นมีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับหลายๆท่านอาจจะมีโอกาสได้รับมอบหมายงานใหม่ๆเป็นงานที่ท้าทายกับความสามารถหรือเป็นงานที่จะได้ทำแล้วมีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งนะครับขอให้ตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่นะครับไม่มีอะไรยากเกินความสามารถของชาวราศีกันย์นะครับ ในเรื่องของการเงิน ต่อจากนี้ไปช่องทางทางด้านการเงินช่องทางในการหารายได้จะเปิดกว้างมากขึ้นให้กับชาวราศีกันย์ หลายๆคนมีโอกาสที่จะได้รับเงินเพิ่มขึ้นจากงานเสริมจากงานพิเศษนะครับหรือบางท่านอาจจะมีโชคลาภเล็กน้อยเข้ามานะครับเพื่อให้ดวงชะตานะ มีความชุ่มฉ่ำมีความดีอกดีใจแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็อย่าลืมเก็บลืมออมนะครับในการบริหารจัดการเงินก็ต้องใส่ใจให้ดีเหมือนกันนะครับในเรื่องของความรักคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับความสัมพันธ์จะราบรื่นมากขึ้นเนื่องจากว่าในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีระหองระแหงหรือมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันบ้างนะครับนับจากนี้ ท่านจะมีความเข้าใจกับคู่ของท่านมากขึ้นสำหรับคนที่โสดนะครับมีเกณฑ์ที่จะได้พบรักก่อนสิ้นปีนะครับเขาคนนั้นจะเข้ามาในชีวิตท่านก็ลองเปิดใจดูนะครับลองศึกษากันดูบ้างศึกษากันไปยาวๆนะครับเปิดโอกาสให้หัวใจตัวเองบ้างก็จะเป็นการดีนะครับ ต่อมาเรามาดูกันในเรื่องของสุขภาพเรื่องของสุขภาพชาวราศีกันย์สุขภาพโดยรวมก็ถือได้ว่าแข็งแรงดีนะครับอาจจะได้มีเวลาพักผ่อนมากขึ้นหรือได้ทำกิจกรรมที่ชอบมากขึ้นทำให้สภาพแข็งแรงมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่ดีขึ้นก็ถือได้ว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีเป็นสิ่งที่ดีนะครับเคล็ดลับเสริมดวงเคล็ดลับทำบุญเสริมดวงเพื่อให้ดวงชะตามีความเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นสำหรับชาวราศีกันย์ก่อนสิ้นหลังจากสิ้นเดือนนี้ไปนะครับขอให้ทำบุญอ่าเป็นประเภทใส่บาตรเช้าให้ได้ติดต่อกันห้าวันนะครับจะช่วยให้ดวงชะตามีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานมากขึ้นนะครับถ้าเป็นไปได้ให้เคร่งในเรื่องศีลห้านะครับจะช่วยให้จิตใจสงบและปรับดวงการเงินพุ่งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับถือได้ว่าสองอย่างนี้ถ้าทำได้ชีวิตก็จะมีการปรับเปลี่ยนมี สิ่งที่ดีๆหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตอย่างแน่นอนนะครับหลังสิ้นเดือนนี้ไป หลังจากที่ใส่บาตรทุกเช้านะครับก็ขอให้ตั้งจิตอธิษฐานขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถืออยู่นะครับขอสิ่งดีๆขอให้สิ่งที่ทำอยู่นะครับประสบความสำเร็จเช่นหน้าที่การงานหรือการค้าการขายนะครับอย่าขอแต่หวยอย่าขอแต่ลอตเตอรี่นะครับอันนั้นน่ะถ้าโชคเราถึงบุญเราสะสมถึงไม่ขอก็จะมาเองนะครับแต่ถ้าบุญถ้ายัง
บารมียังสะสมไม่ถึงจะซื้อมากจะอ้อนวอนจะขอแค่ไหนก็เสียเปล่าทั้งนั้นแล้วก็ขอให้ตั้งอกตั้งใจในการทำมาหากินถ้าอยากได้เงินเพิ่มสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนอกจากงานประจำแล้วคืองานเสริมคือการค้าขายก็ขอให้เริ่มลงมือทำเมื่อทำการค้าขายเพิ่มเติมเมื่อทำงานพิเศษเพิ่มเติมแล้วในการทำบุญใส่บาตรในแต่ละเช้าหรือเช้าใดที่ท่านใส่ก็ขอให้ตั้งจิตอธิษฐานถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้งานเสริมที่ทำนี้จงไปได้ดีจงสร้างรายได้เสริมเข้าให้ตัวท่านเป็นต้นนะครับ เอาละครับชาวราศีกันย์ทั้งหลายฟังมาถึงตรงนี้แล้วอาจารย์ก็หวังว่าคำทำนายนี้จะมีประโยชน์กับตัวท่านไม่มากก็น้อยนะครับถ้าเกิดว่าได้ฟังแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะครับเพื่อให้ชาวราศีเดียวกับท่านได้มีโอกาสรับฟังจากการแชร์ของท่านนะครับถ้าเขาฟังแล้วเขาได้เอาคำแนะนำนี้ไปปรับใช้กับชีวิตเขาแล้วมันเกิดประโยชน์มันก็จะได้เกิดเป็นบุญกุศลต่อๆกันนะครับสุดท้ายก่อนจากอาจารย์ก็ขออวยพรให้ชาวราศีกันย์ทุกๆท่านเลยจงมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมดั่งใจปรารถนากำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญเข้ามาดูดวงชะตาถ้าฟังแล้วมีกำลังใจก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ดีขอให้อยู่กับความเป็นจริงอย่าอยู่กับดวงให้มากตั้งใจทำมาหากินจะดีที่สุดนะครับขอให้ชาวราศีกันย์ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ